Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถเพื่อนนะครับ Honda ซี บี เอ้ยไม่ใช่ไอสัตว์ <laughs> พูดผิด Honda CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ
Okay.
เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์ก่อน เอาไปหยองๆกันเล่นๆนะครับ ดูนี่ครับ คันนี้ล่อไปเจ็ดหมื่นกว่าโลแล้วนะครับ สองปีเจ็ดหมื่นกว่าโล อันนี้เป็นรถ demo demo คือขี่ให้เพื่อนดูว่าขี่ถึงระยะไหนเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ <laughs> นี่ครับ ท่อกระป๋อง เอส ซี เสียงลั่นๆนะครับ อันนี้มันคือนี่ป่ะตอน sport touring นะ ก็ ซี บี ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ F ก็คือเป็นทรง sport touring นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าพวก sport full fairing นะครับ
Okay.
ถ้าเป็นพวก naked ก็ชิ้นพวกนี้จะไม่มีนะครับ นี่ fairing พวกนี้จะไม่มี ก็จะเปื่อยๆ แต่อันนี้ก็คือเป็นรถ full fairing ก็จะจะดูสวยงามดูแบบเต็มๆนะครับ นี่ไฟหน้าก็เป็น headlight แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นตัวเดียวกับพวก ไอ ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะครับ พอเป็นไฟ แอล อี ดี แม่งดูแบบไฮโซเลยดูสวยเลยนะครับ เดี๋ยวต้นเดี๋ยวขอสตาร์ทหน่อยนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียง ซี บี ซี บี อาร์ คันนี้ก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น อี พี สองนะครับ อี พี แรกก็เป็นแอบถ่ายรถน้อง อันนี้ก็เป็น อี พี สอง แอบถ่ายรถเพื่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม